เดี๋ยวมาตัวเดียวไม่ต้องกลัวทุกคน ลาก่อน ผมนี่แหละตาย
ตายหมดนะครับหมดที่
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง ปื๊บเข้าให้
โยนครั้ง
อ้า ไอ เราต้องไปเลน เฮ้ยไอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพนเหรอเพนอยู่เลน เอาหลีกได้เฉยเลย ไปช่วยมันฟาร์มซะแล้ว เอาเทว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  เกือบตาย เอาทีมฮัลโหล เอาดิวัดวัดเอามัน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  เฮียเกือบได้ เฮลเฮลมีทีม <laughs> ได้ตัวแรกมาแล้ว เอาตาย <laughs> ไม่รอด
อะไรไม่รู้
เฮ้ย
เดี๋ยวโลกไม่จำ
ได้ยินไหมเนี่ย
ตรงไหนได้ของต่อ
โอ้ย
ถูกไหมล่ะ
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
นี่เดี๋ยวคุณขอ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล
โอ้มันไปยิงเลยวะ
ยินเคบัสนายเก่งมากอ่ะนายเก่งมาก
เกียรติอย่างยิ่งที่ได้
เจ็ดเค
เยี่ยมผา
นายเก่งจังวะ
คิงไหลเล่นกับท่าน ผมคือ มือหนึ่งของเซิร์ฟ
เออใช่
เหลือครับผม เอ้ยที
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันจะบินมาแล้ว
หนี เอารองเท้า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไป support คุณเอง ถอยมาก่อนเดี๋ยวผม support คุณเอง
เออเออ support support ไปเลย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 รอเฮียอะไร
มา
เออนั่นน่ะ
เอาเลยเอาเลย
สวย
แข็งมัน
ปึ๊บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซอยให้
ปึ๊บปึ๊บ สวย
เห็นไหม เห็นความ
ต่อต่อต่อเอาป้อมเลยเอาป้อมเอาอาเซนก้ามา
มันน่ากลัวผมเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อาเซก้ามาก็ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ skill ยังไม่พร้อม
หยุดแล้วเนี่ยอาเซก้าหยุดแล้วโอ้โหระดับนี้แล้ว
เอา ถ้าผมบอกเนี่ย Murad เอาให้ได้
เออนั่นน่ะเก่ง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 
มาก
ถอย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 กลางกลาง ใครก็ได้ไปกลางคนหนึ่ง
ระดับนี้แล้ว
<laughs>
ไปครับผม นี่ เอาพัดมาไม่ฟาร์มหรอกเดินเรียนแม่งเลยครับผม
เย็ดเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไม่มีใครทำได้ใช่ไหม
โอ้มาสองตัวเว้ย
คือโนหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทลเทลไหวไหมไหวไหม
ใหญ่จริง
ไหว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 
คือโนหนึ่งใช่ไหม
เย็ดเค นายเก่งจังเลย
โอ้ ใช่แล้วผมต้องกินแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
อาร่าช่วยหน่อยครับ
แต่ทำไมเทลไม่อยู่ล่างไงประเด็น ยังงงอยู่เลยเนี่ย
ไม่เข้าใจผมต้องไปล่างใช่ไหมเนี่ย
เออเลนคุณอยู่ข้างล่างครับ
โอเคโอเคเพิ่งเข้าใจไงไม่เข้าใจเมื่อกี้บอกว่าผมต้องไปไหน
เมื่อกี้ผม
ใช่ใช่ใช่ คนหนึ่ง เฮ้ยตายตายไม่ตายคาร่า คาร่าอันติ8วิ
กลางเดิมเป็นสาวน้อย
เฮ้ย
พี่ทิว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ทิวนายต้องชู มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เคบัด
เก่งมากเก่งมาก
นายเอาได้ว่ะ บัด
เก่งมากฉันเก่งไหม เอาไว้ฉันชื่นใจสักทีดิ
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากทุกคน
อ๋อ
คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ
เออ
หมดแล้วสมอง
นายเราตาย <laughs> ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้มันสองตัวแต่เราก็ได้อยู่อะ เราเก่งไหม
เก่งจริงครับผมเก่ง
ว้าว
เก่งมากมาก
สุดยอดเลย นายเอาการได้ไหมฮัลโหล
ไม่ได้อ่ะ
ได้เปล่าได้เปล่า
ไปไปไปเลยไปป้อมไปป้อม
เติมเลือดก่อนนะ
เฮ้ยถอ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 ยลิงอยู่ลิงยังมีชีวิตอยู่นะ
ลิงเข้าไปแล้วลิงเข้า หาตัวนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยอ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 
ไม่ได้กินหรอก
ลิงอยู่ล่างฮัลโหลไหวไหมทาร่า ฮัลโหลทาร่า
เดี๋ยวไป พี่ชิกกลับไปกลางเลย
เอ้ยใครก็ได้เคลียร์กลางทีหนึ่งดิ
มากเลยครับ
<laughs> ขอโทษไม่ได้ไปเคลียร์
เดี๋ยวผม เลื่อนยศให้เลยครับ เอา
โอ้
เดี๋ยว
บัตเอาได้บัตบัตบัตเอาได้โอ้
อุ้ยไม่ถึงวะ
ไงล่ะ
เย็ดเคบัตเก่งอย่างวะบัต
โอ้มันเล่นผมเนี่ยมันเล่นผมเนี่ย
ขอเรียน
ตัวอะไรวะ
ฮะ ไอ้เทลเทลใครทิ้งเทล
โอ้ยลิง ลิง ลิงมันเล่น
ใครทิ้งเท
ลิงไม่เล่น
ดูเหรอ
ล
ใครเลย
ใครทิ้งเทล
ไปแล้วครับ ไปเอาลิง
โอ้โห
เอา มัน
ลิงไปตีป้อมเลย
ไป
เอาลิงให้ได้นะเอาลิงให้ได้เอาลิงให้ได้
สวยไหม เมื่อกี้ร้านผมนะเมื่อกี้ Damage ผมล้วน
โอ้โหมันมาตัวเดียวเลยเมื่อกี้
ผมเก่งไหมผมเก่งไหมผมเก่งไหม
มันลิงล่อ
โอ้โหผม solo queue ได้
ๆโอ้เก่งมากเลยครับ
โอ้โห ทุกคนไม่ต้องห่วงเราต้องได้บอลแน่นอนเชื่อผม
เราคือหน่วยเจจู
เอาเฮียลิงมา
ตอตอดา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 
เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้ได้ได้
ดาดา
บัดถอยบัดถอยบัดถอย
เอาไหมเอาไหมมาดิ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 
โอ้
บัดถอยบัดถอยก่อนบัดถอยก่อนอย่าห้าวอย่าห้าวเด็กเข้าไม่ได้เด็กตีนเฮ้ยเฮ้ยลิง
ได้ หายหมด
เดี๋ยวจะล็อกเลยนะเอาลิงลิงลิง
ลิงลิงลิงเวทลิงเวท ลิงเวท
โอ้ย
เอาลิงดิเอาลิงดิ เฮ้ยนายเราขอบูนะเมื่อกี้ลิงมันจะแย่ง
เอาไปเลยครับผม
โอ้โหนายเป็นคนดีจัง เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
ไปแล้วครับผม โชคดี
ไอ้เหี้ยอาจารย์เออ ขอโทษ
โอ้โหลิงมันกลับมาแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ๋อไม่ใช่ลิงด้วยวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้หิวคิวไปหน่อย
อะไรมันกลับมากินวะ
อุ้ยนี่ดูดูดู
ยัดเคคิกซี่เก่งจังวะ
ไม่ใช่เมื่อกี้อะไรอะไรตีผมวะ
ตายผม
เฮ้ยเอาเพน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 เพน
ไม่ใช่ลิงเหรอวะ
เพนตัวเดียวเพนตัวเดี้ยว
โอ
ไม่ต้องกลัว เอาหายไปซะแล้ว
ไปแล้วมันหนีแล้ว
เดี๋ยวมาตัวเดียวไม่ต้องกลัวทุกคน ลาก่อน พบนี่แหละตาย
ตายหมดเลยครับหมดที่
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง ปื๊บเข้าให้
โยนครั้ง
อ้าวเก่งเปล่าเก่งเปล่า
ดี
เฮ้ยลิงเกิดยัง
ยิงยังยิงเกิดแล้ว
ไอ้แย่ละ เที่ยวระวังเที่ยวระวัง
ตอนนี้มันไม่ใช่ลิงแล้วมันเป็นหมาแล้วตอนนี้
<laughs> งอยยักษ์หมาเลย กลับบ้านก่อนแล้วกัน
นี่ดูทาร่า โซโล่มังกรเลย
สวย บัดเอามังกรได้ไหม เอ้ยยัดแค่พันดินล้านเลยว่ะ
นี่เนี่ยเอาเพนเอาเพนพุดพุด
กลาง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 
มันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เทลเทลไปช่วยทาร่าหน่อย
พี่เดี๋ยวนะ ขอมันนาแป๊บนึง
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปครับ รอก่อนครับเดี๋ยวผมไปแล้วไปแล้วทาร่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอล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 เร็วมาเร็วมา
ไปแล้วแม่สาวน้อย
บอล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 ทุกคนบอลทุกคนมาบอล
ไปอยู่ที่ไหน เห็นเลย ไปได้สองตัวไปเลย
อ่ะ
บัดเห็นใช่ปะ
เห็นครับผมเอาเลยครับผม
เอาเลยเอาเลยโดดใส่เลยพันนิชเอา
อาริกาโตะคาปุชิมา
อ่า
อะไร พูดอะไร
มาป่าเลยนะ
เอา dark เลยเหรอมาเอาเลย
อืม น้องจบกันจัง
ได้เลย ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วล่ะ
แน่นอน ถ้ามันเข้ามาก็ตรงตีนน่ะ
เรื่องสามทาง
ป้าบ
ทางนะในเท้าได้กล่าวไว้ว่า
ขอโทษนะ ไม่ได้พันนิดนะ
ทาง
ไอ้ลิง
เอาได้ปะ
sorry
มึงอยู่ไหน
ได้
ไอ้เพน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  เพนบนเพนบนป้อมเราจะแตกทุกคน
ไหนอ่ะ
เอากลางเลยเอากลางเลยเดี๋ยวไปเคลียร์บนนั่น
ไปไรผมน้อยดูแลง่าย
ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีเราจะต้องจบแบบ
โคตรถึงที
สวยงามทุกคน
เอ้ยเกือบไหล
เราจะต้องจบแบบสวยงาม
เอาเลยเอาเลยเอาให้แล้ว เก่งมาก นี่
โอ้โหลิงนี่แม่งทุบผมคนเดียวเลยอะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเพจยังอยู่เพจยังอยู่ทุกคน
ลิงลพบุรี
เพจยังอยู่นี่เอาได้เอาได้เอาได้
ไปที่เซน
เออนี่
ตายแล้วจบ
ไอ้เวยเอ้ย
อู้เก่งมาก
เฮ้ยเก่งมากนายเก่งมากทุกคนนายเก่งมาก
นี่คือทีมเวิร์กใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันใช่ pro player ใช่ไหม
ใช่อะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่าใช่อะ บัสถอยมาก่อนบัส เราเหลือสองคนนะ ประมาทไม่ได้ ขอเก็บ stack แป๊บ
ใคร ใคร
หนึ่งอะครับ
เจอ
ไอ้ใสอะ
เจออะไร
อะไรนะ
81ผมโอ้ผม 81โอ้
อ๋อ
Murad ก็เป็นเฮ้ย เป็นเอาชิบหายได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมาก่อนบัสถอยมาก่อนบัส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 เกิด
เฮ้ยลิงไอ้ลิงไอ้ลิงมึงไอ้ลิงไอ้ลิงมึง
โอ้โห ลิงตัวเดียว เฮ้ยเทียวตายนะเฮ้ย เดี๋ยวดักเดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก
โอ้ อืม เราจะเอาป้อมกลางมันคิดผิดแล้วล่ะ
ใช่มันคิดผิดแล้ว เฮ้ยทาร่าเอาได้ป่ะ เฮ้ยทาร่าตอบได้นะ เอาไอ้เหี้ย stack ครับหมดเฮ้ยเฮ้ยเทียวเทียวเทียวถอยก่อนไอ้เหี้ยป้อมมันแตก
ถอยแล้วถอยแล้ว
ป้อมมันแตก ช่างมัน บัดเกิดยังบัดเกิดยัง
เกิดแล้วครับผม
ไปลงล่างลงล่างเหี้ยลิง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 เอาเทียวหนีได้นะ <laughs> ไม่ต้องยืนแบบนั้นก็ได้ ครับคิกซี่ครับผมครับดูป้อมบ้าง
แป๊บนึงนะครับผม
คิกซี่บอกคิกซี่บอก
อันนี้อันนี้ไออันนี้อยู่เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายหมดนะตายหมดนะตายหมดนะเราอะตายหมดนะ
อ่ะ
เฮ้ยบัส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 อย่าเพิ่งพิมพ์บัสอย่าเพิ่งพิมพ์บัสฮัลโหล
ใจเย็นครับผม
ไอ้กลาง ข้างล่างก็โดน
แล้ว
นัวมากตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นครับ ผมคือโนหนึ่งของเซิร์ฟ
เจ็ดเคผมคืนโน้นหนึ่งเลยเหรอ เจ็ดเคเทลเทลนายเก่งมาก
ใช่ใช่ ไหนเทล
เกือบไม่รอดเหมือนกันนั่นเลย
<laughs> นายเก่งมาก
โรงเรียนนี่ไม่ได้กินกับเขาเลย
จึ๊บ
นี่เราเล่นกับ AI ใช่ไหมเนี่ย เราเล่นกับบอทอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มาดิลิง
ผมไม่เคยเล่นเลยครับเนี่ย
อุ้ย
ลิงก็มาดิก็มาลิงลิง
Murad
ฮัลโหลลิง
ไปมา
ลิงฮัลล่าฮัลล่าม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 ารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยทุกคน
ลิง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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปึ๊บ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 สวยทุกคนทำได้ดีมาก
ปิดเลยปิดเลย เก่งมาก
บัสเอา dark หน่อยบัสเอา dark หน่อยเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางให้
ครับหนึ่งเอามังกรเล็กก่อน
เดี๋ ยวคุมโซนให้เดี๋ยวคุมโซนให้
โอเคครับผม
แต่ขอเคลียร์ก่อน
เขาพิว่าเรารุมอ่ะ
เย็ดเคเก่งแต่ลม
มันบอกว่าเก่งแต่ลุมแล้ว
เรียกว่าทีมเวิร์ก
โซโล่กูก็ได้
ผมไม่ลุมผมก็สู้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ที่เราหา
<laughs> เฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ ทุกคนเล่าไว้นะเดี๋ยวเราจะเอาบอล
ตัวตัวผมก็สู้ไม่ได้ผมดึงลุม
เราเอาบอลเองเราเอาบอลเองฮัลโหลทุกคน
มาแล้วมันมาแล้วมันดันแล้ว
โอเคสวยมากทุกคน
เฮ้ยเขาว่าเราไก่ว่ะ
โอเคเทลเอาป้อมเลย
เอาพินเอาพิน
ตู้ยิงยังไม่ตายไว้เนี่ย
โลแล้วใช้โลแล้ว โลใช้ชื่อแล้ว
แตกเลยเขาบอกว่า
เอาทุกคนทุกคนเราตาย
สวย
สวย
ใครตาย
เย
ไงล่ะ
ตายได้ไงได้สอง
็ด
มาผมไก่
ร้อย
เย็ดเคทุกคน
จะเป็นแค่
ทุกคนนายทำได้
ปล่อยมังกรเลยนะ
เราเชื่อว่านายทำได้ทุกคน
ทางสามทางนะพี่ป้อมสุดท้ายได้ดิ
เราจะทรมานอ้าวไอ้เหี้ยไฟตรงข้ามยอมแพ้ฮะ
อุ้ยยอมแพ้เราเลยเราหุ่นคือไง
โอ้นายเก่งมาก ฮะ
คือบัต ผมมอบเกียรติยศให้คุณคุณคือ Murad แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดในเซิร์ฟ
เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลไปซะแล้ว
นี่พัดตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยเย็ดเคโอ้โหบัสยังเก่งอ่ะโอ้โห เสียดาย Murad ไม่ได้ MVP ว่ะโอ้โห
ผมเก่งไหมล่ะ
โอ้โห Murad ไม่ได้ MVP ได้ไง
ไอ้
ตายช็อตสุดท้ายประเด็น โอเคครับไว้ที่นี้ครับเจอกันครับเจอกันใหม่
ครับผม